ยังที่ไปเสีย
แอบ กดไปแอบ เรียบร้อยแล้ว หลับแล้ว ได้ดาวสี่ร้อยห้าสิบสองดวงแล้ว ขอบคุณค่ะ ข่อยว่าว้าวเพราะว่า มันบ่มีเสียง นอนแล้วนอนต่อ เอาซ้ำนี่บ่ ดาว
วันไหนซ้ำเก่า วันไหนซ้ำมี
เอาซ้ำนี่ อีกห้าสิบ อีกอีกสี่สิบแปดดวง บ่มีเสียงเพราะว่า โอ้ยปิดเสียงไว้เด้ บ่เว้าเพราะว่าเอาหลานนอน นอนแล้วนอนต่อแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้องน้ำเจ็ดห้อง ห้องน้ำเจ็ดห้องไม่ใช่บีผู้เดียว
มันก็บ่ได้ไปเข้าทุกห้อง
ครูต้อย หลานมานอน ห้องตายายแล้ว <laughs> จ้า ไม่ไม่ใช่ว่าเสียงหายค่ะไม่ได้พูด นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะห้องก่อนเดี๋ยวหนึ่งน้ำเฮานี่
ห้า
ห้าห้องแต่ว่าพุ่นเด้
บ้านใหญ่
เออห้องห้องของมูด
คนอีกสองเป็นหก
ลงหมดพุ่นอีกสองเป็นหกเจ็ดกับกับห้องอันห้าง บ้านนี่มาเฮ็ดนั่น ห้องน้ำ ห้องแม่ครัว ห้องน้ำเจ็ดห้อง แม่จู สวัสดีค่ะ เขามาหาเจ้าอยู่ <laughs> แอนสั่งของบิ๊กซีมา ที่แรกว่าจะออกไป เขาออกไปหาซื้อนั่นแต่อีกสิบสิบดวงแล้วได้อีกสิบดวงแล้วเท่า
ไปซื้อเปให้หลานนะ
สิไปซื้อเปให้ร้านหน่อย
ครับครับครับ
อยู่อยู่ไสค่ะอยู่ไสอยู่ในขอนแก่นบอกแน่ อันมันจะเป็นเหล็กมันวะ
เออผมที่มันพับเลย
เออมันพับเก็บได้ มันสิเอาออกมาใส่ในเฮียนนอนในเฮียนก็ได้ มันก็บ่ได้ว่าถือว่ายากดอกแต่ว่าฮอดเวลามันคันมีแขกมาจั่งซี้เขานอนยาก เขา มีพี่มีน้องมาจั่งซี้ ฮอดเวลานี่ คันเราบ่นอน มันก็บ่นอนคันเรานอนก็คือหลับเลยจั่งซี้นะ คันมีอู่กล้วยอะนั่น เขาบ่ได้ติดเดะ นอนอูหลับแล้วเขาก็มาวางไว้จั่งซี้ สวัสดีค่ะยายตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายตาเลี่ยมเนาะตามันเลี่ยมนะทางเนี้ยเออ เออจั่งซี้นะแม่จังบ่เหลี่ยม บ่เหลี่ยมนั่นเออแม่ได้ดีอะบ่เหลี่ยม บ่เหลี่ยมกันหน้าดำปื้อๆอีนี่นะ โอ้โหหกสิบสองดวงแล้ว หลานนอน แม่นค่ะหลานนอน เอาอู้นอนไว้ค่ะยาย แม่นค่ะเพราะว่า เมื่อคืนนี่ก็โยกเยกอันนี้นะนี่ นี่โยกเยกอันนี้นอน เมื่อคืนนี่ เป็นผู้พลอย แต่ว่าหกทุ่ม
รักอันนี้จ้ะ
อืม เห็นไหนกับบ่นอนเมื่อคืนนี่ ขอบคุณค่ะ คุณพานิดานี่ มันส่งให้สองเทียแล้วนี่ ดาวใหม่ดาวใหม่ใกล้แล้ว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  แปดสิบอีกสิบอีกสิบแปดดวง ใกล้แล้วใกล้หาร้อยแล้วปานเก่งเด้นี่ไล่สดได้หาร้อยดวงพุ่น คันข่อยบ่ขอบ่ได้เด้ของข่อย พุ่นน่ะ เฮ้ย ไม่แล้วไม่แล้วเก้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอให้ตายายมีความสุขเด้อค่ะแม่นค่ะทุกคนเด้อแม่จูทุกคนทุกคนแฟนคลับตาเล่กับยายแตนขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องอยู่น้ำกันไปนี่ล่ะเฮาเกิดมาโลกเดียวกันแล้วใบเดียวกันนี่ล่ะฮักกันแพงกันพี่น้อง ได้แล้ว ห้าร้อยห้าดวงแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณในตาเล่ค่ะ ตาเล่ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
สลับัดาวห้าร้อยดวง
บ ไล่ไม้มือนี่หัวตะไลสดมือนี่ไล่ไม้นี่โอ้เก่ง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 ได้มาอีกแล้วเพิ่มมาอีกแล้วสิบดวงเป็นสิบห้าแล้ว ป้าเก่งแต่เจ้า ไม่ใช่จู ยายจูส่งให้ห้าสิบดวง แม่จูไหม แม่อันบ่เห็นซ้ำเด้อันแม่ส่งอันนั้นให้ อาจสี่เจ้าก็ไว้ใส่ ก็เดี๋ยวมาก็สิเบื่อเบื่อคนหลายๆตัวเจ้าผู้ใดไปใส่บุเสียมากระแรงย้ายหนูกับ อันเสือข่อยกับผ้าถุง เพิ่นเอามาฝากอาดให้มือปิดวงกัน บ่ได้จ้อยบ่เห็นจำมีหนูคันเว้าให้ฟังเราลำไรได้บาดนี่ เอาของกูไปไว้ใส่บุ้ยเนาะพูดให้ของกูไว้บ่จ้ะวะ <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ ขอบคุณค่ะ โอ้เบญจรัตน์นอนค่ะ คุณณัฐวรรณ พี่พลอยน้องเพชร นอนหลับค่ะ แม่นค่ะฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ผู้ใดก็ว่า ฮะ ได้หกร้อยสิบห้าดวงเหรอ อัน อัน กับหมู่พ่อน้อยเห็นบ่ก็ธรรมดาก็เว้ากันกับเมียเรา แม่เอ้ย อาคนมันบ่ได้อยู่ยาวปานนั้นเด้ อันไหนมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเอาอัน เอาปัจจุบันเนี่ยก็พากันเว้ากัน แม่นคนสิว่าจั่งใดก็สร้าง คนเฮา ต่างคนต่างมีใหม่ล่ะก็มา ฮักกันมันสิเป็นหยังว่าซั่น มื้อนั้นเรามาเนาะเรามาขึ้นบ้าน แต่ว่าได้แต่อันได้หน่อไม้ส้มให้อยู่
ก็แต่งหมากไม้
กับแตงทุเรียนติหมักไม้ให้อยู่
ทุเรียนหมากไม้ให้ พาทุเรียนให้
อืม ก็เลยไปเบิ่งให้มันไปนอนเฮียนลูกชาย นอนเฮียนน้องอาร์ต มันก็สิกลับมื้อนั้นเลยติข่อยก็ยากเขาข่อยยังบ่เห็นหยัง
ตลกอยู่สองมื้อ
เออ
มีอะไร
อันยังว่าเห็นอยู่อันว่า อันคนลงคลิปว่าแม่ยายหนูอั่นไห้น่ะ อันเพิ่นนั่นกอดกับลูกเขยเก่าเพิ่นนั่นอดีตสามีข่อยนั่น เพิ่นก็เลยว่า อันคนก็ว่าสะอ่อนแล้วว่าแม่นจั่งซั้นแล้วว่าได้ไปถามเลาถามยายหนู อันยายหนูว่า กูดีใจกูดีใจกูเห็นพ่อมันแล้วก็เลยว่าลูกมาเก่งแท้จั่งซี้นะว่าให้น้องแอนน่ะเก่ง
อืม
หาเงินหาคำให้พ่อแม่ได้อยู่เรือนหลังใหญ่จั่งซี้น่ะเราก็เลยให้แล้วว่า อืมก็ถึงหลานเขยนำมันล่ะก็บ่ได้ว่าแต่แอนเด้มันก็ว่าบ่อย อันเก่งทั้งบอยทั้งแอนเก่งเด็กน้อย เกิดเมื่อวานนี่ นี่ล่ะ
เอามัน เมื่อยแล้วเนาะเฮาบ่ได้สู้แต่ขึ้นบ้านใหม่เนาะ
เออ เออ
เฮาเริ่มมาจากย้ายบ้านสุรินดาแม่นบ่ครับลูก
เออ ไปทำความสะอาด
ย้ายของอยู่สองมื้อแม่นบ่
อืม
ย้ายของสองมื้อแล้วเราก็ไปงานเลี้ยง
เออ
งานเลี้ยงแล้วเราก็มา แล้วก็ปิดฤดูกาล
เออ มาปิดวงอีก
ต่อ ปิดฤดูกาลต่อ
ปิดวงมาขึ้นเฮียนใหม่อีก มันหลายมื้อเด้บ่ค่อย
ปิดวงแบบ
แบบ
มื้อมื้อขึ้นฤดูกาลข้อยขับรถผู้เดียวสิบเที่ยวขนของ
อืม
จนว่าข้อยเหงา มีแต่ลูกเขยไอ้บอยย่างมาหาพ่อพ่อพ่อสู้ๆเด้อพะนะอีกคืนเดียวเราอดเอามาบอกว่า
อืม อืม
สู้ก็สู้ตั่วลูกซั้นดอกแต่ว่าใกล้สิเมียบแล้วเด้อซั้น พอแต่งานได้ห้าหกทุ่มข้อยก็ขึ้นมาเลยมิดจัด แจ้งโมงสามโมงติ
แม่
หมดสภาพเลย
อ้ายนายนา <coughs> สวัสดีค่ะ คุณนายนาพรหมบุตร คุณศรีนวลเลิงพงพันธ์ สวัสดีค่ะ คุณยายรุย ยายหนูเล่าดีใจน้ำหลานสาวแมน หลานสาวหลานเคยฮู้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่ได้มีอยู่มีเฮียน อยู่เพิ่นว่าเพิ่นเลยให้เทิงปวดแขวมื้อนั้น ปวดแขวหลาย
ยายปวดแขวคัก
เออ
กินหยังก็บ่ได้มัน
จนว่าแขวไข้กลับไปฮอดเฮียนไข้เลยบ่นอนนำเด้บ่นอนนำหลานเพราะว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นปวดแขวเพิ่นย้านเฮายาก เป็นจั่งซั้นนิสัยผู้เฒ่า ยายหนู อันนี้ฮักฮักหลานน้อยเด้
ได้ปลารสไปต้มให้บักใหญ่ถุงบักใหญ่ตั่ว
ติ
เว้ยแปดโลพู้น
เอ้
ว่า
ยได้ปลาขี้คาดพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่มันมัก
ปลาขี้คาดได้ปลารสพะนะเว้ยมีแต่แซ่บแท้
มันขึ้นนะขึ้นคักอีหลี
ติ
ว่างานว่างานคือผีนั่นอื้อปลารสในปลาไหล
อี
เป็นโลนะ
ติ
ติดใจปานหยังหั้นล่ะ เสี่ยงกินได้จักมื้อบ่
เออ แล้วบอกออกก็ไปหาเห็นบ่
ผู้ลุงน่ะเอาเข้าไป
อืม
เขาก็สิต้มกินนำนะมันก็บ่มีแนวกินอยู่ทุ่ง
บ่คิดว่าสิมีวันนี้เนาะยายแม่นยังว่า ฉันยังดีใจเลยค่ะคุณยายอืมยังว่าสู้คักสู้แน่เจ้าเบิ่งชีวิตเขา บัดนี้ หาด้วยลำแข้งอีหลีเขา หาด้วยเสียงอีหลี คันบ่ร้องเพลงก็บ่ได้ว่าปานนี้พี่น้อง เบิ่งแหน่แม่ได้อยู่จั่งซี้ แม่ได้จั่งซี้ก็ ก็ญ้อนลูกญ้อนเต้า ซาเฮาหยังมันสิได้อิหยังเฮาก็สิเป็นหนี้เป็นสินยืม ธกสอยู่เรือนเฮาพู้นแหล้ว <laughs> หลายปานใดบุเนาะ ธกสเขาก็ปิดให้อันใดเขาก็ปิดให้หมด เหลือแต่หนี้เงินล้านล่ะพี่น้องนี่ <laughs> หนี้เงินล้านหนี้เงินล้านบ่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 ใช้ ใช้แต่ดอกแล้วมันสิบ่มีหมู่ น้องอาร์ตก็ได้บ้านต่อแม่นค่ะ น้องอาร์ตก็ได้บ้านอ้าย อ้ายก็ขายให้ราคาครึ่งต่อครึ่ง อ้ายคันบ่ขายก็บ่คือ เพราะว่าเขาก็ซื้อของหลาย มันจั่งมีความรู้จักความรับผิดชอบ คัน คันให้ซื่อซื่อมันบ่ได้ มันต้องซื้อนำ เอาเงินมาให้อ้ายคืนหน่อยหนึ่งก็ยังดี พอได้ต่อทุนต่อไปอีก นะ ความหมายเด็กน้อยมันก็สิรู้จักว่า เออ มันหาได้ ลำแข้งมันคือกัน น้องอาร์ตก็บ่ได้ว่ามาขออ้ายอยู่ซื่อซื่อ ความคิดของเขาน่ะ ขอบคุณค่ะ ฮักกันแพงกันพี่น้อง คันครอบครัวสองครอบครัวมันถืกกันมันก็จั่งซี้ล่ะ มื้อนั้นก็มาหากันอยู่กรุงเทพก็เข้าใจก็เว้ากัน เมียตาน้อยเลาก็ อั่น คนนั่นบ่ขี้ร้ายเดะ เลาคนผู้ดีอยู่ เลาก็หกสิบปีเลาได้ส่ำนั้นเลาก็ถือว่าเลางามอยู่เดะเนาะ เลาขาวพร้อม อืม
ทุกคนเป็นคนผู้งาม
เออ เลาก็เว้าน้อยน้อยเว้าค่อยค่อย มีแต่ข้อยไปเว้ากับเลา <laughs> มีแต่ข้อยหั้นแหล้วไปเว้า ฮักกันแพงกัน ก็ถามหาย่าเหลียวอยู่ เลาก็พู้นล่ะอยู่กำแพงเพชรเลาก็ ก็ ก็บ่ดีปานใดเดะ ได้ยินข่าวว่าเลาเป็นเบาหวาน ก็บ่ให้ลูกให้หลานเขาถิ้มทางพู้นดอก ขอบคุณค่ะ วาสนาจะดังจะรวย อ๋อ จำได้บ่ติ โอ้ จักว่ะ <laughs> คันเว้ามาอั่นห่างเที่ยน้ำตาสิออก อั่น คิด อั่น เว้านำลูกห่างเที่ย คิดพ้อตอนมันลำบากมันหยังแหม พี่น้อง อั่น ลูก อั่น ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ม. ห้า ม. หก เนาะ ไปอยู่ประถม บัดนี้ อั่น อาจารย์ อั่น ผอ. ก็เอาเงินให้ข้อยสามพันให้ไปนำเอาลูกมาเนาะ อ้ายแอนไปลำอยู่ อั่น ระยองแหม พุดมาตะพุดตะพึด ปานว่าข้อยไปเป็นเนาะ เอาเงินให้ข้อยสามพันให้ข้อยไปนำเอาลูกมาเรียนต่อ อ้ายแอนมันไปเทิงเทิงเรียนโรงเรียน เทิง อั่น ไปประถมบันเทิงศิลป์ เพิ่นอยากให้มันจบ เพิ่นอยากให้มันจบ เพิ่นเลยว่า อั่น ไปนำเอาลูกมาซะ แต่โตนอนาคตลูกว่าซั้น ก็บ่ไปเดะเดะ แล้วแต่ แล้วมันก็กลับมาเรียนคือเก่า แอนน่ะ สวัสดีเมธานีเอ้าลูกเมอยู่อุบลไหมโอ้เดี๋ยวมากับแม่ปุกไหม แม่ปุกกับอยู่ไสบุล่ะนี่ รักกันครอบครัวอ่อนขอบคุณค่ะสาวเมืองกันทราลักษ์ คนติดตามมันคนคนเบิ่งตาเล่เท่าใดค่ะตอนนี้มันบ่ได้ขึ้นหันมันได้บ่รู้ บอกแม่แน่ คุณยายต้าแฝดกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีครับแม่แตนสวัสดีคุณประนอมเพ็งพาค่ะแฟนคลับข่อยแต่ที่แรกคนนี้นี่ มาหาเจ้านี่คนหลายคนคือหยังนี่ บ่ตื่น
มานอนตื่นมาก็ได้
อันเว้าแฮงบ่ได้ ปาดคนเบิ่งแปดร้อยหกสิบสามคนพุ่นน่ะ คนเบิ่งเจ้า แปดร้อยห้าสิบเก้าท่านขอบคุณค่ะ แปดร้อยหกสิบขอบคุณค่ะ เว้าแฮงบ่ได้ เว้าแฮงอันเขาสิตื่นข่อยอยู่ในนี่ข่อยอยู่ในห้องเขานี่
เออให้ออกไป
<laughs>
เฮ็ดงานไปนำอะไรไปนำ
บ่ข่อยสิเฮ็ดเวียก ปาด พักแหน่เด้อแม่แตนโอ้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะสู้ได้อยู่ อืมเว้าเรื่องนอนโอ้ยลูกอยู่หนองคายที่บึงกาฬตัวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ปาด แฟนคลับคนเดียวกันเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ เบิ่งรถหมุนหัวงอกของเราข่อยสิปล่อยให้มันขาวนะข่อยสิย้อมแดงไว้บัดสุดท้ายข่อยสิปล่อยให้ขาวไอ้แม่ขาวใกล้หมดหรอ ยายหนูงามเด้
งามเลยล่ะ
อั่น ข่อยบอกว่าให้เลาย้อมมันเคมี ปล่อยเลย ปาดแปดร้อยเจ็ดสิบสองท่านแล้วขอบคุณค่ะ ว่าสิพักผ่อนอยู่มันพักผ่อนบ่ได้ดอกเพราะมันกินกาแฟกินกาแฟแล้วมันนอนบ่หลับยามเว็น
บ่ฮอดแล้วจะเกี่ยว ตัวโยมกันนี่ล่ะแก
เก่งค่ะจ้าน้องแอนแม่นค่ะ เดี๋ยวนี้เห็น เดี๋ยวนี้เห็นพากันไปเซ็นทรัลกับผัวเพิ่น พู้น อันแม่ก็เลยแซวว่าอั่น สิพาน้องไปเที่ยวไสน้อก็เลยว่านี่เพิ่นพากันหัว แม่เลยว่าเอาคือใส่จั่งซี้ไปมันนั่น อันสิบ่ยากติเอาเสื้อผ้าให้น้องเพชรน้องพลอยไปใส่ติแม่เลยว่าจั่งซี้ เอาอิจั่งซั้นเหรออีแม่ท้วงเหรอ บ่กล้าใส่เดะบัดนี้พะนะผัวเพิ่นเลยว่าใส่โลดใส่โลดพะนะ อืมอืมเพิ่นได้รับอนุญาตจากผัวเพิ่นน่ะเสื้อผ้าซุมื้อนี้คันเพิ่นใส่หยังเข้าไปแต่ว่าข้อยนี่ท้วงอย่างเดียวล่ะ สวัสดีค่ะยายแตนตลอดคิด ปราจีนบุรีค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องตะเลอยู่ปราจีนก็หลายอยู่เด้ ปล่อยขาวก็สวยค่ะยายแม่นค่ะ เดี๋ยวให้ดำมันเหมิดก่อน <coughs> นี่ ให้ดำมันเหมิดก่อนพอดำหมดแล้ว คือเฮาสิย้อมแดง แดงกับขาวสองอย่างอะนะพอแดงกับขาวสองอย่างแล้วสิปล่อยขาวเลย เพราะว่าพ่อข่อยขาวหมดหัว สีขาว ขาวแดง รับชมจากนครศรีธรรมราช อ๋อ คุณณัฐวรรณ อยู่ป่าอยู่นครศรี ขอบคุณค่ะ ชุดมันเล็กเหรอคะ แมน สุดอัน นี้ละเลยหัวเข่าขึ้นมาแต่ว่าก็ฮัดอิงติ่งอย่างนี้สิมั่นใจบ่วู้แม่ท่วงเหรอเด้อ <coughs> เพิ่นว่าอยู่ อีแม่มาท่วงเหรอบ่กล้าใส่เหรอเพิ่นว่า <sighs> หาท่วงลูกท่วงแล้ว ตะกี้ข่อยบ่ให้ใส่สั้นเด้แอน แต่สมัยนั้นน่ะ บัดนี้เพิ่นมาเป็นหมอลำเป็นหยังเพิ่นก็ใส่ก็เลย ปล่อยเพิ่น <laughs> แม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าว่าโอ๊ย คือสั้นแท้แม่เฒ่าว่าใส่ เพิ่นก็ได้ว่า ใส่โลดแม่ใส่ใส่ได้อยู่ใส่โลดเพิ่นว่า กินกาแฟแล้วตาเล บัดนี้ยายแตนได้เกินความเป็นจริงแล้วว่าสิขอห้าร้อยตอนนี้ได้ หกร้อยแปดสิบหกดวง ขอบพระคุณมากค่ะสิจบไลฟ์เพิ่นยายเล่เด้อบัดนี้ สิไปทำงานต่อหลานสิตื่นก่อนมาเอาหลานนอนซื่อๆ สวัสดีตาเล่สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คอยอยู่กับบิน บุรีจ้าอ๋อคุณน้อย
อีกไม่กี่วันก็ลงไป
จากจากราชบุรีพุ่นน่ะเพิ่นอยู่จากทุกจังหวัดเด้เฒ่าเพิ่นเบิ่งเฮา
พอ ไปจัก หน่อยเราก็ต้องไปทางต้องไปจันทน์นะ
อืม วันที่ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดติ ไปยังมือบุ สามมื้อติ
ครับ
เอาบ่ ไปสามวันจะไปจันทบุรีจะไปกินบักทุเรียนกับแม่อ้อน โอ้ยจากกัน
มีรถใส่
นี่รถไปใส่เนาะที่รถไปใส่ต่างหากเนาะบักทุเรียนเนาะ อยู่ทางบ้านเขาจะมาแพงแต่ค่อยซื้อมื้อนั้น ซื้ออยู่บ้านกะนวลมื้ออันหนึ่งร้อยแปดสิบสองร้อย อันหนึ่งอันอันหนึ่งร้อยร้อยสิบบาท เลยให้ไอ้นางไปกล่องหนึ่งข้อยเอาไปกินกล่องหนึ่ง บัดยามบ่มี มันคือจังอยากแท้ เงิดหลายบักทุเรียนนี่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าของตาเล่ไลฟ์ได้แล้ว สวัสดีค่ะ เอามาแต่สิบอกให้เราปิดซะแนวนี่นั้นได้อยู่หายยางไปอีกแล้ว แป๊บนึง ใส่บอกเราปิด เราปิดหม่องใดเพราะว่าเราบ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเที่ย อยู่โคราชเด้อจ้า คุณภาริ ภาริน ภาริพรบอก อ่า อิหยังของข้อยก็อ่านถูกอ่านผิดในภาษาอังกฤษก็ได้ ข้อยอยู่สารคาม ทำงานอยู่ภูเก็ต อู้ สู้ๆเด้อพี่น้อง ทางไกลไกลบ้าน คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดตำบักหุ่งบ้านเราบ่ ข้อยไปไสข้อยก็กินแต่ตำบักหุ่งเด้อข้อยเว้ามาข้อยก็อยากล่ะ ข้อยสิไปตำกินเดะบาดนี้ เสียงเบาค่ะ เบาเพราะว่าเด็กนอนอยู่ค่ะ เด็กนอน เด็กนอน เด็กนอนอยู่ พูดแรงไม่ได้ อยู่ฉะเชิงเทราจ้า บ๊ายบายค่ะยายแตนตาเล่จ้า บ๊ายบาย อยู่ภาคใต้กัน โอ้ย อยู่ถูกภาคเลย ขอบคุณหลายๆเด้อที่เบิ่ง ตามานี่ ตามาปิดไลฟ์ ตามาปิดไลฟ์ จะจะปิดให้ดู สมมติว่าตาไลฟ์เอง ตาไป ตาไปไล่ ตาไปนะ ตาไปเบิ่งเขา ตาก็ไปกดไลฟ์สด กดให้เพิ่นเบิ่งเขาเว้าไปจั่งซี้นะ กูเฮาไล่ซุมื้อ ไล่ดูๆแล้วมันสิขึ้น นี่ สมมติว่าเราเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มากดตรงเสร็จสิ้นเนี่ย อยู่กรุงเทพค่ะแม่ อ๋อ อยู่ร้อยเอ็ด โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ นี่สมมติว่าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิกดตรงนี้นะ เสร็จสิ้นตรงนี้ กด